สวัสดีค่ะ จากคราวที่แล้ว เรากับน้องมิวเล่นโหมด obby แล้วก็พลาดไม่เป็นท่า วันนี้เราจะมาแก้มือในโหมด obby แบกเพื่อน มาดูซิว่าพี่กับน้องมิวจะผ่านไหม ต้องมีสักครั้งล่ะนะที่เราต้องผ่านด้วยกัน เออ เพราะว่าเล่นกับพี่อันเนี่ยผ่านบ่อยมากเลย เพราะว่าเรารู้ใจกันแล้วไง ดูน้องมิวเดินเข้าเดินออกไปน้องมิว จับคู่ โอเค จับคู่เสร็จแล้ว น้องมิวกับพี่นี่ พอๆกันอะไม่เคยเล่นนี่เป็นครั้งแรกของเราเลยนะเนี่ย เอาเอาด่านไหนอะด่านไหนเอ่ย ด่านนี้น่าจะง่ายนะ โอเค โยน ต้องให้สักคนอะโยน E แล้วก็กด อู้เกือบ เกือบไปแล้ว เออ เหยียบ แล้วอะไร มันไม่ไม่ได้ อ๋อ ตรงนี้ ตรงนี้ เอ้ยเอ้ยเอาใหม่ เอาใหม่ น้องมิวเหยียบใหม่ โอเค สีเหลืองไง มองไม่เห็น อ๋อ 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 โอเค โอเค พอเข้าใจแล้ว มามามา แล้วเรา ฮะ ฮะ หาแล้วหาอีก ไป น้องมิว ไป เหยียบ ใช้งานอย่างทาสแล้วตอนนี้ แล้วเราก็กด E น้องมิวมานี่ เขาทำอะไรเมื่อกี้ มันถึงเด้งกลับ สีแดง โอเค เราจะเหยียบปุ่มสีชมพูตรงนี้ให้น้องมิวไป อ้าว เอาใหม่ เอาใหม่ทะลุ อ๋อ มันเป็นความผิดของเราเอง ที่เราจะต้องแบกน้องมิว มา เออ โทษที เอาวาง แล้ววางตรงนี้ยังไงเนี่ย จับโยนใช่ไหม นี่ไม่ได้ วาง อ่ะลองดู ชิปผงแล้ว ไปน้องมิว เออ เราต้องเหยียบเนาะ เฮ้อทุกคน เออ มันยากกว่าโหมดเมื่อกี้เลยนะ มันยากกว่าโหมดลากรถเลยนะเนี่ย เออ เราต้องเหยียบตรงนี้ ใช่เปล่า มันต้องเหยียบสองคน โอ้ อะไรไม่รู้ แล้วก็ นับถอยหลัง แล้วก็โยนน้องมิวใส่ในนี้ แล้วก็ให้น้องมิวแบกเรา โอเค เขารู้ปะ แล้วก็ กระโดด อ่ะ อ่ะ น้องมิว อย่านะ ไม่นะ อย่าลงนะ อย่านะ อย่าลง กระโดดนะ กระโดด กระโดด เอ้ย กระโดด กระโดด นั่นแหละ นั่นแหละ เอาหัวค้าง หัวค้าง ไป ขึ้น รู้สึกว่าโหมดนี้เนี่ย พี่กับพี่อันเคยมาเล่นด้วยกันแล้วใช่ไหม แต่มันไม่ใช่แบบนี้อ่ะ โอเค ไป ลากไป ไป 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 โอเค โยน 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 อือ แล้วเราจับน้องมิวขึ้นมา มาตาพี่บ้างน้องมิว ค้างยัง โอเค มันน่าทุยทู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 ซะ อือ แล้วก็ผ่าน เนี่ยนะ อ๋อ รู้สึกว่า แบบนี้เนี่ย เราเคยเล่นกับพี่อันแล้ว แต่มันไม่ใช่แบบนี้นะทุกคน รู้สึกว่าแมปมัน เอ่อ คล้ายๆกันแต่ก็เหมือนไม่ใช่อ่ะ สีเหลือง สีแดง ไปน้อง อะ ฮะ ฮะ อะไร ยกน้องมิว อ่ะ ยก ยก เออ แล้วก็ โอเค นั่นแหละ นั่นไง เห็นไหม สี สีแดง สีแดง เฮ้ย เหนื่อย แล้วก็ โอเค กดปุ่มช่วยเพื่อน ปะ เดินลงไป ชมพู ตานี้เราจะไม่แกล้งน้องมิวกันนะ ทุกคน เราจะสามัคคีกัน วู้ มามา มา น้องมิวมา อันนี้สีดำ ต้องเหยียบสองคน โอเค โอเค เหยียบสองนะ เอ๊ะ ไม่บอกเขาก็ดู โอเค มา วิ่ง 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 ทางไหน ทางไหน สีขาว ทางนี้อ้าย ขึ้น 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 เร็ว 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 เหลือหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ โอเค หมดเวลา เหยียบใหม่ เออ เหยียบใหม่นะน้องมิว น้องมิวก็คงฉลาดอยู่หรอกมั้งทุกคน อุ๊ย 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 แล้วก็ทางนี้ แล้วก็สีขาวเปิด โอ้เกมใช้สมองแปด เจ็ด หก ห้า ไม่นะ ไม่ เวลาไม่ทัน เราต้องทำเวลาให้มากกว่านี้ โอเค ไปน้องมิวไป นี่ตาสุดท้าย ตาสุดท้ายจริงๆ เราจะไปแบบรวดเร็ว เหลือง ชมพู โอเค แล้วก็ เอ๊ะ ปะ ปึ้ง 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 เราต้องทำเวลานะ เราต้องทำเวลามากๆเลย อย่าปะนะเบล เร็ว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  เร็ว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 ว้าวขอโทษ หรือว่าเรา โอ้ หรือว่าเราจะเป็นสีแดงดีให้น้องมิวเป็นสีน้ำเงิน ไม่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  รู้งี้ไปเล่นเกมปลูกผักกับน้องมิวซะดีกว่า เออ เออ รู้รู้รู้ ไปยับปะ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  โอ้โห แบบ แบบ รีบแล้วนะนี่ รีบแล้วมากๆแล้วเนี่ย โอ้ยห้าสี่สามสอง สองหนึ่งไม่ เอ๊ะ ผ่าน เออทิ้งไปเลย ต้องการถอดคู่ใช่ พอ พอแค่นี้ พอ สองด่านก็พอ โอเคค่ะ ก็ผ่านแบบทุลักทุเลนะอ้าวไม่เอาไม่เล่นและ ไม่เล่นด้วยและด่าน obby จะไม่เล่นอีกแล้ว พอแล้วเหรอ ใช่พอแล้ว โอเคค่ะ ถ้าน้องๆอยากให้พี่เล่นโหมด obby กับน้องมิวโหมดไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปบอกพี่ ถ้าคลิปนี้ยอดวิวถึงหลักหมื่นพี่จะมี obby อี พี ต่อไปกับน้องมิวก็คงไม่ถึงหมื่นหรอกนะ คิดดูกำลังสนุกเลย พอแล้ว หัวจะปวด เออ ขนาดด่านระดับสองก็ยากขนาดนี้ ถ้าระดับต่อไปนี่โอ้โห คงไม่ไหวอะโอเคค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย